สวัสดีตอนเที่ยงๆ ครับ ถ่ามือเคียวครับผม รอคนตัดเนี่ยครับผม แผนกทุกนี่ก็ต้องถ่าเขาตัดก่อนนะครับ คือว่า น่าจะบ่เกิน 20 ราย บ่เกิน 10 ราย เป็นคนตัดไปทางพุ้นแล้ว อันนั้นจะเป็นห้วยแล้วเนี่ย ลงออกก่อน มือลูกล่วงอย่างนี้ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับผม รถไถไง ทั้งตีนเขาเนาะ 10 โมงครึ่งนะครับ เวลา
ฝากเบิ่งน้องหอมนำแน่เด้อ
นายไปไส
ไปหาพี่ก๊อฟ
ไปเมื่อใดครับ
ไปมื้ออื่น
กลับเด้
กลับมาฮอดวันจันทร์
มื้อนี้วันหยังวะ
มื้อวันพุธ
พุธ ไปมื้ออื่นไปครับ
สี่ห้ามื้อ
สี่ห้ามื้อ
มื้อหนึ่งน้องมันแม่
ครับ ไปเครื่องบินเลยวะ
ไปเครื่องแล้วกลับรถทัวร์
ครับ ไปผู้เดียว
ไปก็นักกุ้งนะ
นักกุ้งก็ไป
อืมแล้ววันเอาไปไว้กับประตู
สวัสดีครับผม
หอมให้อยู่ห้อง ตรงนี้
ตะวันอยู่กับเจ๊ตูบ
เออ
ทักทายครับสวัสดีครับผม หลายๆป่ะครับ
บ่
ว่า10ลายป่ะครับ
ข้างละสามต้นนี่
มี3ต้น
เออแต่ว่าบ่ขาด บ่ขาดดอก
ครับ <laughs> มีต้น ลายต้นมาค่อยมี
นี่ก็ต้นพุด
สวัสดีครับ ชื่อน้องเนยอ๋อ ยินดีที่รู้จักครับสวัสดีครับผม ขอบคุณที่เข้ามา ทักทายและคอมเมนต์นะครับ นี่ครับผมบรรยากาศหน้างานของเราวันนี้ ถามมือเคี้ยวอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ ชายหล่าด้วยนะครับ นี่ก็ฝน เขาตกนะครับเมื่อวานนี้ตกหนักมากครับ ตกแบบพายุเลยครับเมื่อวาน ไปแล้วนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สวัสดี ครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดี30คนดูครับ ทักทายกันได้นะครับ บรรยากาศเย็นๆครับ อากาศดีครับมื้อนี้ ตัดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอไปลากครับผม ปาล์มแปลงนี้ก็20 กว่าปีแล้วนะครับผมยังไม่สูงมากครับ อยู่ประมาณ23 ปีนะครับ อายุ กำลังพอดีตัดนะครับประมาณ10 11 เมตร12 เมตรเป็นบางต้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยว ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับผม